หากจะพูดถึงสงครามระหว่างจักรวรรดิรัสเซียและจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นนะครับ เกิดขึ้นจากภายหลังการเปิดประเทศของญี่ปุ่นที่ได้นำเข้าวิทยาการสมัยใหม่อย่างเช่น ด้านการทหาร การแต่งกาย และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจากชาติตะวันตกเข้ามา จากการปรับตัวที่น่าทึ่งนี้นะครับทำให้ในเวลาไม่กี่ทศวรรษ ญี่ปุ่นได้ก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ในฝั่งของทวีปเอเชีย ชาวญี่ปุ่นได้จัดตั้งกองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นที่เกรียงไกรได้สำเร็จแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นครับ จักรวรรดิรัสเซียก็เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลมาทางทวีปเอเชีย บริเวณประเทศจีนตอนบน ที่ในสมัยนั้นนิยมเรียกกันว่าพอร์ตอาร์เธอร์ ซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณคาบสมุทรเหลียวตง และคาบสมุทรเกาหลีนั่นเองนะครับ จักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นนะครับได้เริ่มโจมตีพอร์ตอาร์เธอร์เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ซึ่งเราเรียกการรบในครั้งนั้นว่ายุทธนาวีพอร์ตอาร์เธอร์ทำให้กองเรือจักรวรรดิรัสเซียนั้นนะครับถูกทำลายไปเป็นจำนวนมากในการรบครั้งนั้น นอกจากนี้นะครับจักรวรรดิญี่ปุ่นยังได้ผนวกดินแดนแมนจูเรีย และคาบสมุทรเกาหลีเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นอีกด้วยทำให้จักรวรรดิรัสเซียนั้นนะครับเกิดความแค้นและต้องการเอาคืน และสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับการรบทางทะเลที่ช่องแคบซูชิมะกันครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่การรบที่ช่องแคบซูชิมะจะเกิดขึ้นนั้นนะครับ จักรวรรดิรัสเซียได้พ่ายแพ้ยุทธนาวีที่พอร์ตอาร์เธอร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความอับอายให้กับจักรวรรดิรัสเซียเป็นอย่างมาก เพราะประเทศขนาดใหญ่อย่างรัสเซียนั้นต้องมาพ่ายแพ้การรบทางทะเลให้กับประเทศเกาะเล็กๆอย่างญี่ปุ่น ทำให้จักรพรรดินิโคลัสที่สองของรัสเซียในขณะนั้นต้องการล้างแค้นเพื่อเอาคืน พระองค์ต้องการพิชิตชาติในเอเชียอย่างญี่ปุ่นให้ได้ ประกอบกับแนวความคิดในยุคนั้นนะครับที่บรรดาชาติในแถบยุโรปมองว่าประเทศในแถบเอเชียนั้นอ่อนแอและล้าหลังทางด้านเทคโนโลยีวิทยาการ จักรพรรดินิโคลัสที่สองจึงออกคำสั่งให้พลเรือตรีซีโนวีโรสเชฟเวนสกี้ให้เคลื่อนกองเรือบอลติกของรัสเซียที่ประกอบด้วยเรือประจันบานเปโตรปาวลอฟเป็นเรือธงตามมาด้วยเรือประจันบานอีกประมาณเจ็ดลำและเรือรบประเภทอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากให้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่พื้นที่ความขัดแย้งกับจักรวรรดิญี่ปุ่นบริเวณพอร์ตอาร์เธอร์การเดินทางอ้อมโลกมาเพื่อโจมตีญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับใช้เวลาเดินทางนานกว่าหกเดือนทำให้กองเรือรัสเซียที่ได้รับคำสั่งในครั้งนี้อ่อนล้าเป็นอย่างมากจากการเดินทาง ในเบื้องต้นนะครับกองเรือรัสเซียต้องการจะแอบแล่นเข้าไปในท่าเรือที่เมืองวลาดิวอสต็อกโดยไม่ให้ฝ่ายญี่ปุ่นตรวจพบแต่การที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับเส้นทางที่พวกเขาต้องแล่นเรือผ่านนั้นก็จำเป็นต้องแล่นผ่านช่องแคบสึชิมะซึ่งแน่นอนว่าในบริเวณนั้นมีเรือรบญี่ปุ่นคอยลาดตระเวนอยู่เป็นจำนวนมากจนเมื่อกองเรือรัสเซียเริ่มเข้าใกล้น่านน้ำญี่ปุ่นที่ช่องแคบสึชิมะ กองเรือรัสเซียได้แล่นเรือออกนอกเส้นทางการเดินเรือปกติ เพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากฝ่ายญี่ปุ่นที่มีกำลังทางเรืออยู่ในบริเวณนั้น ในคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ครับ กองเรือรัสเซียเริ่มแล่นเข้าน่านน้ำที่ช่องแคบสึชิมะ ในคืนนั้นทะเลแถบบริเวณช่องแคบมีหมอกหนาปกคลุมทำให้กองเรือรัสเซียมีข้อได้เปรียบในเรื่องของความพยายามที่จะอำพรางตัวเรือจากการถูกตรวจพบจากฝ่ายญี่ปุ่นเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นคือเรือชินาโนะมารุ ซึ่งผมขอเรียกว่าเรือชินาโนะละกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออธิบายก่อนว่าเรือชินาโนะที่ว่านี้ไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับถึงชื่อจะคล้ายกันก็ตาม เพราะในเวลานั้นเรือชินาโนะที่ว่านี้ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า มีลักษณะคล้ายกับเรือสินค้า ซึ่งดูแล้วก็ไม่เหมือนกับเรือรบซะเท่าไหร่ ทหารเรือญี่ปุ่นบนเรือชินาโนะนั้นนะครับได้สังเกตเห็นไฟสามดวงที่ดูเหมือนจะเป็นไฟจากเรือลำหนึ่งที่เส้นขอบฟ้า จึงได้แล่นเรือเข้าไปใกล้เพื่อทำการตรวจสอบและเมื่อเรือชินาโนะนั้นนะครับแล่นเรือเข้าไปใกล้ เรือชินาโนะซึ่งเป็นเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่น ก็พบว่าแสงไฟที่พวกเขาสงสัยนั้นมาจากเรือโอเรลของรัสเซีย แต่ในตอนนั้นนะครับฝ่ายญี่ปุ่นก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเรือรบรัสเซีย จนเมื่อถึงเวลาตีสี่สามสิบนาทีนั้นนะครับ เรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นก็ได้พยายามแล่นเรือเข้าไปใกล้เรือโอเรลในด้านข้างของตัวเรือ ทหารเรือรัสเซียที่อยู่บนเรือโอเรลนั้นก็เข้าใจว่าเรือชินาโนะของญี่ปุ่นที่เข้ามาใกล้นั้นเป็นเรือสินค้าพาณิชย์ของญี่ปุ่น เพราะจากที่สังเกตนั้นนะครับ เรือชินาโนะตัวเรือก็ไม่ได้มีอาวุธปืนที่ส่อให้ทหารเรือรัสเซียบนเรือโอเรลเข้าใจว่าเป็นเรือรบ ทหารเรือรัสเซียบนเรือโอเรลจึงไม่ได้มีการแจ้งเตือนให้กองเรือฝ่ายตนทราบว่านี่คือเรือรบฝ่ายศัตรู แต่กลับกันครับเรือโอเรลของรัสเซียยังได้ส่งสัญญาณไปยังเรือชินาโนะมารุว่าใกล้ๆเรือของตนนั้นยังมีเรืออีกหลายลำที่กำลังแล่นอยู่ในบริเวณนั้น จากการส่งสัญญาณของเรือโอเรลนั้นนะครับทำให้ทหารเรือญี่ปุ่นบนเรือชินาโนะพยายามใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อสำรวจเรือลำอื่นๆที่แล่นอยู่ในบริเวณนั้นและที่สุดแล้วครับทหารเรือญี่ปุ่นบนเรือชินาโนะก็มองเห็นลายธงชาติของรัสเซียที่ติดอยู่กับเรืออีกหลายสิบลำที่กำลังแอบแล่นอยู่ในหมอกทำให้ในตอนนั้นนะครับเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ากองเรือรัสเซียถูกค้นพบจากฝ่ายญี่ปุ่นแล้วทำให้ในตอนนั้นความต้องการของฝ่ายรัสเซียที่ต้องการแล่นเรือไปยังท่าเรือที่วลาดิวอสต็อก โดยไม่ถูกตรวจพบจากฝ่ายญี่ปุ่นก็เป็นไปไม่ได้แล้วเช่นกันเพราะตอนนี้ฝ่ายญี่ปุ่นทราบแล้วว่ากองเรือรัสเซียกำลังมา ต่อมาเวลาตีสี่ห้าสิบห้านาทีนั้นนะครับกัปตันนารุกาวะแห่งเรือชินาโนะได้ส่งข้อความรายงานถึงพลเรือเอกโทโกเพื่อรายงานให้ทราบถึงตำแหน่งของกองเรือรัสเซียที่กำลังใกล้เข้ามาพอถึงเวลาตีห้าสัญญาณวิทยุของฝ่ายญี่ปุ่นก็ถูกกองเรือรัสเซียจับสัญญาณได้ และเป็นการแจ้งให้กองเรือรัสเซียรู้ตัวด้วยเช่นกันว่าพวกเขาถูกฝ่ายญี่ปุ่นตรวจพบแล้วและเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นนั้นก็กำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่เมื่อพลเรือเอกโทโกนั้นนะครับได้รับรายงานเกี่ยวกับตำแหน่งของกองเรือรัสเซียที่กำลังใกล้เข้ามาในเวลาตีห้าห้านาทีในตอนนั้นเขาได้ออกคำสั่งให้กองเรือของเขาเริ่มเตรียมพร้อมเพื่อออกรบในทันทีการเริ่มปฏิบัติการตอบโต้ของฝ่ายญี่ปุ่นนั้นนะครับเริ่มขึ้นในเวลา หกโมงสามสิบสี่นาทีก่อนที่พลเรือเอกโทโกจะออกเดินทางไปกับกองเรือผสมพลเรือเอกโทโกได้ส่งข้อความถึงผู้บัญชาการทหารเรือในโตเกียวโดยเขาได้รายงานอย่างมั่นใจว่ากองเรือของเขานั้นจะเริ่มปฏิบัติการโดยทันทีและจะพยายามโจมตีและทำลายกองเรือของศัตรูให้ได้พลเรือเอกโทโกฮิฮาชิโร่นั้นนะครับบัญชาการบนเรือรบมิคาสะเขาได้นำเรือรบของเขาแล่นนำเรือรบญี่ปุ่นกว่า สี่สิบ ลำไปเผชิญหน้ากับกองเรือรัสเซียขณะเดียวกันนั้นเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นก็รายงานตำแหน่งของกองเรือรัสเซียเป็นระยะให้พลเรือเอกโทโกทราบทำให้ฝ่ายญี่ปุ่นนั้นมีความได้เปรียบเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าวันนั้นทะเลจะมีหมอกหนาทึบที่เป็นอุปสรรคอย่างมากในการมองเห็นและสังเกตการณ์แต่จากการที่ญี่ปุ่นได้รับรายงานจากเรือลาดตระเวนของฝ่ายตนเป็นระยะก็เพียงพอแล้วสำหรับการเตรียมการเพื่อวางแผนการรบในครั้งนี้เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีนั้นนะครับกองเรือของทั้งสองฝ่ายก็มองเห็นกันและอยู่ในระยะที่พร้อมเปิดฉากยิงผู้บัญชาการกองเรือญี่ปุ่นพลเรือเอกโทโกฮิฮาชิโร่ได้สั่งให้ยกธงสัญญาณขึ้นเป็นการส่งสัญญาณให้กองเรือของเขาพร้อมเข้าสู่การรบในขณะเดียวกันนั้นพลเรือเอกโทโกก็ออกประกาศไปยังเรือรบญี่ปุ่นทุกลำในกองเรือโดยมีข้อความว่าชะตากรรมของจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นขึ้นอยู่กับผลการรบในครั้งนี้ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ เมื่อการรบเริ่มขึ้นในเวลาบ่ายสองสี่สิบห้านาทีนั้นนะครับกองเรือญี่ปุ่นสามารถวิ่งตัดเป็นรูปตัวทีโดยกองเรือของพวกเขานั้นได้แล่นตัดหน้ากองเรือของรัสเซียได้ทำให้พวกเขาสามารถยิงปืนทุกกระบอกจากข้างลำเรือและป้อมปืนหลักของตัวเรือได้ในขณะที่เรือรบของรัสเซียนั้นยิงได้แค่ปืนส่วนหน้าของตัวเรือตัดภาพไปที่ฝ่ายรัสเซียครับก็พยายามแก้ไขสถานการณ์จากตำแหน่งที่เสียเปรียบกองเรือรัสเซียได้หันหัวเรือแล่นมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อหลีกเลี่ยงการระดมยิงจากกองเรือญี่ปุ่นผู้บัญชาการกองเรือญี่ปุ่นเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับก็ตัดสินใจสั่งให้กองเรือของตนค่อยๆเลี้ยวตามแนวเดียวกับกองเรือรัสเซียเพื่อให้ยังคงความได้เปรียบและสามารถยิงปืนทุกกระบอกจากข้างลำเรือและปืนหลักของตัวเรือได้แต่ขณะเดียวกันบนเรือรบมิคาสะที่ผู้บัญชาการกองเรือพลเรือเอกโทโกฮิฮาชิโร่บัญชาการอยู่นั้นก็ถูกโจมตีจากกระสุนปืนใหญ่ของเรือรบรัสเซียที่โดนเข้าถึง สิบห้า ครั้งในช่วง ห้า นาทีของการรบจากสถานการณ์การรบที่เกิดขึ้นระหว่างกองเรือในครั้งนี้นะครับผู้บัญชาการกองเรือรัสเซียซีโนวีโรเชฟเฟสกี้ต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกหันหัวเรือเพื่อถอยหรือจะหันหัวเรือเข้าต่อสู้กับกองเรือญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้บัญชาการกองเรือรัสเซียอย่างซีโนวีโรเชฟเฟสกี้เขาเลือกที่จะหันเรือเข้าต่อสู้กับกองเรือญี่ปุ่น ตัดภาพมาที่เรือรบมิคาสะครับซึ่งเป็นเรือธงของกองเรือญี่ปุ่นก็ถูกกระสุนที่ยิงมาจากปืนของเรือรบรัสเซียในระยะห่างออกไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรทำให้กองเรือญี่ปุ่นจำต้องเปิดการยิงกลับไปซึ่งการยิงกลับไปครั้งนี้นะครับได้สร้างความเสียหายต่อเรือประจันบานในกองเรือรัสเซียอีกหลายลำฝ่ายรัสเซียโดยกัปตันวลาดิมีร์เซเมนอฟบนเรือลำหลักยานาซูโวลอฟได้พูดขึ้นในตอนนั้นว่าดูเหมือนว่าพวกเราในตอนนี้จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือหลบหากระสุนที่ยิงมาจากกองเรือญี่ปุ่นได้เพราะสภาพเรือของเราในตอนนั้นพื้นที่บริเวณดาดฟ้าทั้งพื้นไม้และแผ่นเหล็กต่างถูกฉีกและกระจัดกระจายเป็นชิ้นๆจากแรงระเบิดของกระสุนจากเรือรบญี่ปุ่นเศษจากการระเบิดได้ฆ่าชีวิตทหารของเราไปหลายนาย เมื่อการรบดำเนินไปได้ประมาณ เก้าสิบ นาทีนั้นนะครับเรือประจันบานรัสเซียที่ชื่ออัลเลียบาในกองเรือรัสเซียก็ถูกจมจากการระดมยิงจากเรือรบญี่ปุ่นนับเป็นครั้งแรกนะครับที่เรือรบทันสมัยลำหนึ่งของรัสเซียถูกจมด้วยน้ำมือจากปืนใหญ่ของเรือรบศัตรูขณะเดียวกันเรือประจันบานรัสเซียที่ชื่อโบโรดิโนก็โดนระดมยิงจากเรือประจันบานฟูจิของญี่ปุ่นจนเกิดระเบิดขึ้นทำให้ชิ้นส่วนและควันไฟจากการระเบิดนั้นนะครับลอยฟุ้งไปหลายกิโลเมตรเมื่อถึงช่วงเย็นของวันนั้นฝ่ายรัสเซียได้เสียเรือประจันบานนายาซูโวรอฟเรือประจันบานอัลเลียบาเรือประจันบานอิมพีเรียลอเล็กซานเดอร์ที่สามเรือประจันบานโบโรดิโนในขณะที่ฝ่ายญี่ปุ่นสูญเสียเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อถึงเวลากลางคืนครับช่วงสองทุ่มฝ่ายญี่ปุ่นได้เปิดการโจมตีโดยส่งเรือพิฆาต ยี่สิบเอ็ด ลำและเรือตอร์ปิโดอีก สี่สิบห้า ลำโจมตีเข้าใส่กองเรือรัสเซียการโจมตีของเรือพิฆาตและเรือตอร์ปิโดของญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นการโจมตีต่อเนื่องเป็นเวลาสามชั่วโมงโดยไม่หยุดพักทำให้กองเรือรัสเซียกระจัดกระจายออกเป็นกลุ่มเล็กๆและพยายามที่จะแล่นเรือไปทางเหนือเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนโจมตีในครั้งนี้เพราะเรือหลายลำในกองเรือรัสเซียโดนโจมตีจากตอร์ปิโดของญี่ปุ่นแต่พอถึงเวลาห้าทุ่มนั้นนะครับเรือรบรัสเซียบางส่วนที่แล่นไปทางเหนือก็โดนเข้ากับกับดักทุ่นระเบิดของญี่ปุ่นอีกด้วยเรือประจันบานรัสเซียที่ชื่อซิซอยเวเลสกี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากตอร์ปิโดของญี่ปุ่นในวันรุ่งขึ้นนั้นนะครับเรือลาดตระเวนหุ้มเกราะของรัสเซียสองลำคือเรือนิคิมอฟและเรือวลาดิมีร์โมโนมักได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีของญี่ปุ่นในช่วงเวลากลางคืนที่ผ่านมาการโจมตีของญี่ปุ่นได้สร้างปัญหาให้กับฝ่ายรัสเซียเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขาสูญเสียเรือประจันบานสองลำและเรือลาดตระเวนหุ้มเกราะสองลำในขณะที่ญี่ปุ่นสูญเสียเรือตอร์ปิโดเพียงสามลำเท่านั้นจนเมื่อเวลาล่วงเลยถึงตีห้ายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าเรือรบรัสเซียที่เหลืออยู่พยายามที่จะหนีออกจากน่านน้ำที่ช่องแคบสึชิมะแต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเรือรบของฝ่ายญี่ปุ่นนั้นมีความเร็วที่เหนือกว่าเรือรบของรัสเซียอยู่มากเรือประจันบานของพลเรือเอกโทโกนั้นนะครับได้แล่นเรือเข้าล้อมกองเรือที่เหลืออยู่ของรัสเซียพลเรือเอกโทโกนั้นนะครับได้ออกคำสั่งให้กองเรือของเขาเริ่มเปิดฉากยิงโดยใช้ปืนใหญ่หลักบนตัวเรือ เรือรบรัสเซียได้พยายามเปลี่ยนทิศทางเพื่อหลบหนี แต่ที่สุดแล้วเรือรบรัสเซียที่พยายามหลบหนีที่เหลืออยู่ ก็จำต้องเข้ายอมจำนนกับกองเรือญี่ปุ่นนะครับ การรบทางทะเลระหว่างสองกองเรือบริเวณช่องแคบซูชิมะ กองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ส่วนกองเรือจักรวรรดิรัสเซียนั้นถูกจมไปกว่า ยี่สิบเอ็ด ลำ ทหารเรือรัสเซียเสียชีวิตกว่า สี่พัน นาย ถูกจับเป็นเชลยกว่า หกพัน นาย ในขณะที่กองเรือญี่ปุ่นเสียเรือตอร์ปิโดไปเพียง สาม ลำ กับทหารเรือญี่ปุ่นที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นาย ชัยชนะของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกในยุคของการล่าอาณานิคมของชาติมหาอำนาจตะวันตก พลเรือเอกโทโกฮิฮาจิโร่และทหารเรือทุกนายได้รับการยกย่องในวีรกรรมที่กล้าหาญนี้ ปัจจุบันรัฐบาลญี่ปุ่นได้สร้างอนุสาวรีย์พลเรือเอกโตโกฮิฮาจิโร่และเรือประจันบานมิคาสะไว้บริเวณสวนสาธารณะมิคาสะบริเวณเมืองโยโกซุกะ ปากอ่าวโตเกียวทางทิศใต้ของกรุงโตเกียวนั่นเองนะครับหากกล่าวโดยสรุปแล้วนะครับ จากการรบในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงขีดความสามารถและการปรับตัวของประเทศเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ทางตะวันออกของทวีปเอเชีย ที่สามารถต่อสู้กับชาติมหาอำนาจอย่างจักรวรรดิรัสเซียจนได้รับชัยชนะ กองทัพเรือของจักรวรรดิญี่ปุ่นยังคงแผ่ขยายอำนาจโชติช่วงตลอดมาจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนที่กองทัพเรืออันเกรียงไกรนี้จะถูกทำลายลงในสงครามแปซิฟิกที่ทัพเรือญี่ปุ่นนั้นพลาดท่าให้กับทัพเรือจากชาติอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่มีทรัพยากรอันเหลือล้นอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และฝากคุณผู้ชมร่วมกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่โดยเรามีวิดีโอน่าสนใจมากมายสามารถเลือกชมกันได้ที่ end screen ท้ายคลิป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ